นึงดูอีกทีนึงนะเอาครับอีกทีนึงเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวจะได้ฝึกครับ อ่ายังไงเมื่อกี้เอาครูเราดูสิเอาด้านไหนเราจะบอกครูด้านไหนนี่ถูกไหม ถ้าอย่างเงี้ยมันยาวเกิน ถ้าด้านที่ยาวเกินแสดงว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะว่ามันรู้สึกมันยาวยาวมาก จริงๆมันไม่น่าจะยาวขนาดนี้ เราต้องเอาด้านที่มันสั้นไม่ใช่ด้านที่ยาวมาจากอีกด้านหนึ่ง อีกทางโอเคนะ เออนี่ด้านนี้พอดี แต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อย่างนี้ เอาครูลองพับดูสิ พับอย่างนี้อันหนึ่งครั้ง เวลาเราจะจับประมาณไหนแล้วแต่ระยะว่านี่ถ้าเราจับ ถ้ามันกว้างเราก็จับอันที่หนึ่งมันจะมีสองสองสองคันนาใช่ไหมคันนาสองอัน คันนาอันแรกถ้ามัน มันพอดีก็เอาคันนาอันที่สองข้างล่างก็ได้ อย่างนี้เออ ประกบเข้าหากันหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งแล้วนะเอาครูออกก่อนครูออกก่อน อันนี้หนึ่งครั้งนะอันนี้หนึ่งครั้งนะ นี่จะมานี่เลยปึ๊บหนึ่งครั้งทีนี้ครั้งที่สองปึ๊บนี่ครั้งที่สอง อ่านี่เป็นเป็นเป็นกลีบสวยนะเห็นไหมเป็นกลีบสวยแล้วเสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็แค่พับให้มันสุดพับให้มันสุดทำให้มัน อะไร success เหรอ ทำให้มันสำเร็จ ให้มัน finish เลย ลงไป finish นะ ถ้าบาลีเขาเรียกว่าบาลีโคก พูดบ้างถูกบ้างผิดบ้างอ่านี่เห็นไหมเห็นไหม อ่า เพิ่มเพิ่มหาให้สุดเลยไม่เป็นไร ได้ไม่ได้ เสร็จแล้วถ้าจะให้มันสวยมากเอาเอาใส่พื้นเอาลากไปกับพื้น เอานั่งนั่งลงเลยนั่งลงเลยเอาเอาเข่าเอาเข่าเข้าไป สองข้างเข้าไปเลยถ้าอาจารย์จะตีตีให้มันสวย ไม่ต้องทำอะไรเราไม่ต้องทำอะไร นี่ตีให้มันสวยละ หรือถ้าไม่สวยก็จะตี นี่เห็นไหมเป็นกลีบสวยเลย นี่นะครับ อ่านั่งก่อนครูนั่งดูอีกว่าเขาจะห่มยังไงเราจะห่มตามเขา
Why is it so big?